เด็กชายเมธาวี รัตติกุล มหนึ่งทับแปดเลขที่สี่ครับ วันนี้จะมาสอนเทคนิคจำตารางธาตุในแบบของผมครับ ผมคือจำพยางค์แรกครับ H ไฮโดรเจนจำเป็นไฮ หมู่ หนึ่ง A Li ลิเธียมจำเป็นลิ Na โซเดียมจำเป็นโซ K โพแทสเซียมจำเป็นโพ Rb รูบิเดียมจำเป็นรู Cs ซีเซียมจำเป็นซี Fr แฟรนเซียมจำเป็นแฟรน รวมกันเป็นลิโซโพลูซีแฟรน หมู่ สอง A Be เบริลเลียมจำเป็นเบ Mg แมกนีเซียมจำเป็นแมก Ca แคลเซียมจำเป็นแคล Ba แบเรียมจำเป็นแบ Ra เรเดียมจำเป็นเร รวมกันเป็นเบแมกแคลสแบเร หมู่ สาม A B โบรอนจำเป็นโบร Al อลูมิเนียมจำเป็นอะ Ga แกลเลียมจำเป็นแกล In อินเดียมจำเป็นอิน Tl แทลเลียมจำเป็นแทล Nh นิโฮเนียมจำเป็นนิ รวมกันเป็นโบอะแกลอินแทลนิ สี่ A C คาร์บอนจำเป็นคา Si ซิลิคอนจำเป็นซี Ge เจอร์เมเนียมจำเป็นเจอ Sn ทินดีบุกจำเป็นทิน Pb เลดตะกั่วจำเป็นเลด Fl ฟลีโรเวียมจำเป็นฟลี รวมกันเป็นคาซีเจอทินเลดฟลี หมู่ ห้า A N ไนโตรเจนจำเป็นไน P ฟอสฟอรัสจำเป็นฟอส A S อาร์เซนิกสารหนูจำเป็นอา S P แอนติโมนีพลวงจำเป็นแอน Bi บิสมัทจำเป็นบิส Mc มอสโคเวียมจำเป็นมอส รวมกันเป็นไนฟอสอาร์แอนบิสมอส หมู่ หก A O ออกซิเจนจำเป็นออก S ซัลเฟอร์กำมะถันจำเป็นซัน Se ซีลีเนียมจำเป็นซี Te เทลลูเรียมจำเป็นเทล Po โพโลเนียมจำเป็นพอ Lv ลิเวอร์โมเนียมจำเป็นลิ หมู่ เจ็ด A F ฟลูออรีนจำเป็นฟลู Cl คลอรีนจำเป็นคลอ Br โบรมีนจำเป็นโบร I ไอโอดีนจำเป็นไอ At แอสทาทีนจำเป็นแอส Ts เทนเนสซีนจำเป็นเทน รวมกันเป็นฟลูคลอโบไอแอสเทน หมู่ แปด A He ฮีเลียมจำเป็นฮี Ne นีออนจำเป็นนี Ar อาร์กอนจำเป็นอาร์ Kr คริปตอนจำเป็นคริป Xe ซีนอนจำเป็นซี Rn เรดอนจำเป็นรี Og โอกาเนซอนจำเป็นโอ รวมกันเป็นฮีนีอาร์คริปซีเฟโอ